พรรคก้าวไกลยังคงมีความมั่นใจว่าสมาชิกวุฒิสภาจะโหวตเลือกคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ โดยคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคมองว่าสมาชิกวุฒิสภาที่ประกาศไม่สนับสนุนคุณพิธาด้วยเงื่อนไขการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นั้นเป็นเพียงความเห็นของสวเพียงบางคนเพราะสวส่วนใหญ่ยังไม่ได้แสดงออกอะไรและคิดว่าคงแสดงออกในวันโหวตอย่าเพิ่งประเมินสถานการณ์จากสิ่งที่เห็นสิ่งที่เป็นอาจไม่ใช่สิ่งที่เห็นก็ได้ขณะที่คุณสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลยืนยันว่าขณะนี้ได้เสียงสนับสนุนคุณพิธาครบแล้วค่ะแต่ยังคงต้องทำงานต่อเนื่องเผื่อมีกรณีที่บางท่านอาจจะเปลี่ยนใจจะได้มีสำรองไว้เพราะไม่มีทางทราบได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหน้างาน ฉะนั้นเนี่ยหากตีความจากที่คุณสิริกัญญาบอกเนี่ยก็แสดงว่าขณะนี้พรรคก้าวไกลรวบรวมเสียงสนับสนุนได้ครบ สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงแล้วนั่นก็หมายถึงว่าในจำนวนนั้นนะคะมีเสียงสนับสนุนของสมาชิกวุฒิสภารวมอยู่ด้วยซึ่งพวกเขาต้องการนะคะ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เสียงค่ะทางด้านคุณประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็เชื่อว่าการตัดสินใจของสวนั้นจะตรงกับความต้องการของประชาชนค่ะส่วนท่าทีของสวที่มีความชัดเจนนะคะในเรื่องของการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ทำให้หลายฝ่ายมองว่าการโหวตให้คุณพิธาจะไม่ผ่านนั้นนะคะคุณประเสริฐไม่ได้ให้ความเห็นในเรื่องนี้นะคะแต่บอกว่าได้ฟังจากแกนนำพรรคก้าวไกลว่ามีความมั่นใจว่าจะผ่านและฝ่ายสวจะสนับสนุนดังนั้นนะคะขอให้ดูการโหวตก่อนค่ะแต่ในส่วนของพรรคเพื่อไทยนั้นจะช่วยคุยกับสวบางส่วนเท่านั้นขณะที่การดำเนินการหลักนั้นเป็นของพรรคก้าวไกลค่ะทั้งนี้นะคะทั้งแปดพรรคร่วมหากรู้จักสวคนใดก็จะต้องพยายามทำความเข้าใจค่ะเพราะฉะนั้นนะคะนับถอยหลังไปจนกว่าจะถึงวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนะคะทั้งแปดพรรคก็จะต้องช่วยกันค่ะในการพูดคุยทำความเข้าใจกับสมาชิกวุฒิสภานะคะเพื่อให้ได้เสียงสนับสนุนแปดพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลค่ะในวันนั้นจะโหวตรอบเดียวจบหรือ สองสาม รอบต้องติดตามค่ะ